เกษตรกร หกจุดเจ็ด ล้านคนรอเฮ ประกันรายได้ปีสามจ่อเข้าครม.เร็วๆนี้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนากับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่านะครับ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน กำลังอยู่ระหว่างการจัดเตรียมโครงการ ประกันรายได้เกษตรกรปีที่สามนะครับ ตามนโยบายของนายจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่ได้สั่งการให้เตรียมความพร้อมโครงการประกันรายได้ โดยกระทรวงพาณิชย์นะครับรับผิดชอบสินค้าเกษตรสี่รายการนะครับ คือข้าวเปลือกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปาล์มน้ำมันและมันสำปะหลังนะครับ ส่วนยางพารานั้นนะครับเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งก็ให้เดินหน้าไปพร้อมกันนะครับ นางมัลลิกากล่าวว่านะครับล่าสุดรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ได้รับรายงานจากนายวัฒนศักดิ์เสียเอี่ยมนะครับอธิบดีกรมการค้าภายในว่านะครับ ขณะนี้โครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่สองนะครับ ที่ดำเนินการจบไปแล้วก็คือข้าวเปลือกและยางพารานะครับ ส่วนที่ยังดำเนินการอยู่คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปาล์มน้ำมันและมันสำปะหลังนะครับ และที่ผ่านมานั้นนะครับในช่วงที่ราคาต่ำกว่าราคาที่ประกันรายได้ไว้นะครับ เกษตรกรก็จะได้รับการชดเชยส่วนต่าง แต่ปัจจุบันนะครับสินค้าเกษตรแต่ละชนิดมีราคาสูงขึ้นนะครับ จากมาตรการเสริมและการเร่งหาตลาดของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยล่าสุดนะครับ ราคาตามกลไกตลาดนั้นข้าวเปลือกเจ้านะครับอยู่ที่ตันละ ปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับณความชื้นที่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่กิโลกรัมละ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ส่วนปาล์มน้ำมันทลายนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ หกจุดสองศูนย์ ถึง เจ็ดจุดสามศูนย์ บาท น้ำมันปาล์มดิบนะครับ กิโลกรัมละ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า บาทและ มันสำปะหลังกิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาทเป็นต้นนะครับ ระหว่างนี้นะครับกำลังเร่งจัดเตรียมโครงการทั้งการกำหนดราคาประกันรายได้สินค้าเกษตรแต่ละชนิดนะครับ รวมถึงมาตรการเสริมที่จะ ดำเนินการคู่ขนาน เพื่อรักษาระดับราคา และจะเสนอให้คณะกรรมการบริหารจัดการสินค้าเกษตรนะครับแต่ละรายการพิจารณา ก่อนที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา โดยจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับหรือประมาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ผลผลิตสินค้าเกษตรเริ่มทยอยออกสู่ตลาดนะครับ ส่วนการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่สองนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี สามารถช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้ ช่วงที่ราคาผลผลิตตกต่ำกว่าราคาที่ประกันรายได้ โดยมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดจุดหก ล้านครัวเรือนนะครับ แบ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าว สี่จุดห้า ล้านครัวเรือน ยางพารา หนึ่งจุดเจ็ด แปด ล้านครัวเรือน มันสำปะหลัง ห้าจุดสอง แสนครัวเรือน ปาล์มน้ำมัน สามจุดเจ็ด แสนครัวเรือน และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ สี่จุดห้า แสนครัวเรือน และโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่สามนี้นะครับก็จะเดินหน้า ในหลักการเดียวกัน โดยหากราคาซื้อขายต่ำกว่าราคาประกันรายได้นะครับ รัฐบาลก็จะโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีเกษตรกร ผ่านบัญชีธกสโดยตรงนะครับ นางมาริกากล่าวว่า ราคาประกันรายได้สินค้าเกษตรห้าชนิดคือข้าวเปลือกเจ้านะครับตันละ หนึ่งหมื่น บาท ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคายางแผ่นดิบ หกสิบ บาท ราคาน้ำยางสด ห้าสิบเจ็ด บาท ยางก้อนถ้วยกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท มันสำปะหลังกิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาท ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กิโลกรัมละ แปดจุดห้าศูนย์ บาทและปาล์มน้ำมันกิโลกรัมละ สี่ บาท หากราคาตลาดสูงกว่านี้ เกษตรกรได้ประโยชน์ แต่ถ้าราคาตามกลไกตลาดไม่ถึงราคาที่ประกันรายได้ไว้ เกษตรกรก็จะได้รับเงินส่วนต่างไป ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ดีๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่สามนะครับจะเข้าครม.เร็วๆนี้นะครับทางกระทรวงพาณิชย์กำลังจัดเตรียมโครงการที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ